สวัสดีครับ อยู่กับผม malengame วันนี้ก็อยู่ในเกม Awakening of the Ninja เกมมือถือนารูโตะจัดทีมต่อสู้ Idle rpg เปิดให้โหลดทั้ง สอง ระบบแล้วนะครับ ทั้ง iOS และ Android ตัวเกมภาษาอังกฤษนะครับ ยังไม่มีภาษาไทยนะ ในคลิปนี้นะผมจะมาแจกโค้ด แจก tier list ตัวละคร ควรรีไอดีตอนไหน วิธีรีไอดีอันดับแรกขออนุญาตแจกโค้ดครับ วิธีเติมโค้ดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ครับ กดเข้าไปที่ System ครับ เข้าไปที่ Exchange ครับผม กรอกโค้ดตรงช่องนี้ได้เลยนะครับ โค้ดผมจะอัปเดตให้ตลอดนะ ปักหมุดไว้ตรงคอมเมนต์ให้นะครับ ต่อไปจะเป็น tier list ตัวละครนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้น tier list ตัวละครให้นะครับ ในส่วนของ tier list ก็มีประมาณนี้นะครับ tier list ผมได้มาจากผู้เล่นต่างชาตินะครับอ่าตัวละครก็จะมีตัวละคร ห้า ดาวขึ้นไปนะครับ ผมไม่มีพวก สี่ ดาว สาม ดาวนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ tier สูงสุดนะครับผม tier เอส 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 นะครับ tier สูงสุดก็จะมีตัวละครประมาณ เก้า ตัวนะอ่านะครับ ก็จะเป็นธาตุที่หายากนะครับ ซึ่งเกมนี้นะครับตัวละคร tier สูงๆนะครับผมจะมีอยู่ในตู้นะอ่าเพราะว่ามันหาง่ายนะเกมนี้นะครับอ่าเก้าตัวนี้นะครับผมถ้าใครสุ่มได้นะ ปั้นใช้ยาวๆได้เลยนะ เล่นได้ทุกเนื้อหานะครับอ่าเราต้องหาตัวซ้ำด้วยนะครับผมแล้วก็ตัวเกี่ยวข้องนะอ่าเกมนี้มันก็แจกเยอะนะครับ แล้วก็สุ่มออกง่ายด้วยนะ ถ้าใครสุ่มได้ก็ต้องหาตัวซ้ำนะครับผมมาอัพดงอัพดาวนะทำให้ตัวละครเก่งขึ้นนะครับอ่าเกมแนวนี้ Idle rpg นะครับผมเป็นแบบนี้เกือบทุกเกมนะครับ มันจะให้เราหาตัวละครตัวซ้ำนะ ให้เราอัพดาวตัวละครนะครับ ขึ้นเป็น หนึ่ง ดาวแดงหรือว่า หก ดาวนะครับผมตัวละครเก่งแน่นอนนะครับ ต่อไป tier เอส เอส อ่า tier นี้ก็มี สิบ ตัวนะครับ ก็จะมีตัวแจกฟรีนะครับอ่าเป็นอิทาจินะครับ login ครบ สอง วัน เท่ากับว่าเราได้ตัวละครฟรี หนึ่ง ตัวแล้วนะครับอิทาจินะ tier เอส เอส นะครับอ่าตัวนี้ก็ skill โหดอยู่นะครับ ถ้าใครสุ่มได้นะ แล้วก็เอามาอัพดาวขึ้น หก ดาวเทพเลยนะครับ แล้วก็ตัวอื่นนะผมที่อยู่ใน tier เอส เอส ก็เล่นได้ทุกเนื้อหาเหมือนกันนะครับแนะนำให้ปั้นเป็น หก ดาวนะ ถ้าใครสุ่มได้นะครับ ในส่วนของ tier S นะครับอ่า tier นี้ก็ตัวละครเยอะเลยนะครับ tier S เราจะได้ตัวละครฟรีนะครับ จะมีคาคาชิ ซาสึเกะ แล้วก็จิรายะนะครับ จิรายะผมไม่แน่ใจว่า login ครบ เจ็ด วันหรือ แปด วันนะครับ tier S นะครับผมถ้าใครจะรีหาจริงๆนะครับ ก็แนะนำให้รีหาได้นะครับ แต่ไม่แนะนำให้ปั้นใช้ยาวๆนะอ่าเล่นได้ตอนต้นเกมแล้วก็กลางเกมแค่นั้นนะครับ ถ้าใครจะปั้นใช้ก็แนะนำให้อัพดงอัพดาวด้วยนะครับ ในส่วนของ Tier A นะครับอ่า Tier A ก็ใช้ดีตอนต้นเกมนะครับ แล้วก็กลางเกมบางตัวนะอ่าปั้นถึง late game ไม่ค่อยไหวนะครับอ่าถ้าใครจะปั้นจริงๆ ผมไม่แนะนำนะครับ Tier B ก็เก่งตอนต้นเกมนะครับ กลางเกมถึง late game ไม่ไหวนะ สำหรับใครที่อยากจะรีหาหรือว่าปั้นใช้ยาวๆ ผมแนะนำให้หา tier สาม tier ข้างบนนะครับ เพราะว่าตัวละครมันออกง่ายอยู่นะครับ เราหาได้จากตู้สุ่มนะ ไม่ต้องเติมเงินเหมือนเกมอื่นนะครับ แล้วก็เราสามารถหาได้จากกิจกรรมได้ด้วยนะครับ พวก tier สูงๆนะ ก็อย่างว่าแล้วครับผมเกม idle rpg อ่าแนวนี้นะ ต้องหาตัวละครตัวซ้ำด้วยนะ เพื่ออัพดวงอัพดาวนะครับ ปั้นดาวให้ขึ้น หก ดาวนะครับ อ่าถ้าปั้น ห้า ดาวก็ไม่สามารถอัพเลเวลนะ ปั้นตัวละครไปต่อไม่ไหวนะครับ ต่อไปควรรี ไอ ดี ตอนไหน พอเราเล่นถึงเลเวล สิบห้า นะครับ ให้เราไม่ต้องเล่นต่อนะ กดย้อนกลับออกไปครับผม ให้เราไปกรอกโค้ดนะครับ ตามที่ผมบอกตอนต้นคลิปนะ เราก็จะได้ตั๋วสุ่มกาชาประมาณ สามสิบเจ็ด ใบนะครับผม แล้วก็เพชรแดงอีกประมาณ สี่พัน กว่าเพชรนะครับ อ่า ในส่วนนี้นะครับ ให้เราเข้าไปที่ตู้สุ่มกาชาได้เลยนะครับ ให้เรามาที่ตู้ Advance นะครับ อ่า ตู้นี้เลยนะ สุ่มตู้นี้นะครับ ก็จะมีตัวละคร tier สูงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูอัตราการออกตัวละครนะครับ ตู้ Advance Summon นะครับ อ่า ตัวละคร ห้า ดาว อัตราออก เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เลื่อนดูได้เลยนะครับ ก็จะมีตัวละครตาม tier สูงๆอยู่นะครับ อ่า ลองเลื่อนดูตามนี้นะ อ่า นี่ครับ พวกตัวละคร ห้า ดาวนะครับ ถ้าใครดวงดีก็ได้ตัวละคร tier สูงๆก็เล่นยาวๆได้เลยนะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาสุ่มพร้อมกันครับ สามสิบเจ็ด roll หรือว่า สามสิบเจ็ด ใบนะครับ อ่า สิบ roll แรกจะได้ตัวอะไรนะครับ อ่า มาดูครับผม ก็จะมีแอนิเมชันขึ้นมาด้วยนะ เฮ้ย ในการะครับผม ห้า ดาวนะ super rare tier S นะครับโหถือว่าดีนะ อ่า อีกตัวซึบาสะนะครับ tier A นะตัวนี้ อ่า แล้วก็ตัวละครสี่ดาว อ่า สิบ roll แรกก็ tier S กับ tier A นะครับผมออกนะ อ่า ยี่สิบ roll ครับ ต่อไปครับผม เฮ้ย ชิซุย tier S นะครับ เฮ้ย ถือว่าดีนะ ได้ tier S สองตัวแล้ว อ่า ลินนะ ตัวละครสี่ดาว แล้วก็คาคาชิตอนเด็ก ตัวละครสี่ดาว โอเคครับผม ยี่สิบ roll ได้ tier S อีกหนึ่งตัวครับ อ่า สามสิบ roll ต่อไปครับ ตัวนี้ tier B นะครับ อ่า จบแล้วนะ สามสิบ roll นะครับผม หรือว่า สามสิบ ใบนะ ต่อไปผมจะใช้เพชรนะผมในการสุ่มนะ สุ่ม สิบ ครั้งก็ใช้ สองพัน เพชรนะครับ เรามี สี่พัน กว่านะ โอเค ตัวละคร ห้า ดาวครับผม ซาราดะนะ โอ้ ห้า ห้าดาวออกตัวเดียวนะครับ แล้วก็อีก สิบ ครั้งสุดท้ายครับ ใช้ สองพัน เพชร จะได้ตัวละคร tier สูงไหมนะ อ่า ลองดูครับ ถือว่าไม่แย่นะ late game นี้เอ้ยได้อิทาจิครับ โหปั้นต่อใช้ยาวๆครับผม เพราะว่าผมได้ตอน login ครบ สอง วันแล้วนะ อ่าโอเคครับผม อิทาจิ tier เอส เอส นะ ถือว่าดีนะครับผม แบบนี้ถือว่าไม่เกลือนะครับอ่าได้ tier เอส เอส แล้วก็ tier S นะครับ ส่วนอีก สอง ตัวก็ tier A กับ B นะ ในส่วนตัวละคร tier สูงๆนะผมเราสามารถไปสุ่มหาได้อีกนะครับ แล้วก็หาได้จากกิจกรรมก็ได้นะครับสำหรับใครที่สุ่มแล้วไม่ได้ตัวละครตามที่ต้องการทำยังไงครับ re ไอ ดี ครับผมอ่า re ไอ ดี เกมนี้เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ครับ กดออกเข้าเกมใหม่ครับอ่าพอเรากดออกเข้าเกมใหม่แล้วใช่ไหมครับ ให้เรามากด เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับ กดติ๊กเข้าไปเลยครับ นะอ่าให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมณวันที่ผมอัดคลิปวันนี้นะครับผมมี สิบเจ็ด เซิร์ฟเวอร์นะ เพราะว่าตัวเกมเพิ่งเปิดนะครับ ให้เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการที่จะรีหาตัวละครได้เลยนะสำหรับควรรี ไอ ดี ก็เราเล่นถึงเลเวล สิบห้า นะครับ ไม่ต้องเล่นต่อนะ กดย้อนกลับออกไปแล้วก็ไปใส่โค้ดนะครับผมก็จะได้ตัวสุ่มกาชามาประมาณ สามสิบเจ็ด ใบนะครับผมแล้วก็ สี่พัน กว่าเพชรนะครับ ให้เราไปสุ่มตามที่ผมทำให้ดูเลยนะครับ ถ้ามันไม่ออกตัวละครตามที่เราต้องการก็กดเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ใหม่ครับผมง่ายๆแค่นั้นจบครับวิธีรี ไอ ดี เกมนี้ครับผมเราสามารถจัดทีมตัวละครได้ ห้า ตัวนะครับ ถ้าเราจัดทีมตามสายนะครับผมอย่างเช่นครับผมเอาสายสีฟ้านะครับผมลงด้วยกัน สาม ตัวนะครับ ก็จะเพิ่มค่า status นะครับอ่าตามนี้เลยนะครับ อีกทั้งเรายังสามารถปรับเปลี่ยนตำแหน่งได้ด้วยนะครับอ่าก็ปลดล็อกตามเลเวลของเรานะ โอเคครับผมเดี๋ยวเราต่อสู้กันเลยนะอ่านะครับ ระบบต่อสู้ก็จะมีประมาณนี้ครับผมอ่าดูได้เลยนะครับ
この勝利が里の平和につながる。
ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับแจกโค้ดแจก tier list ตัวละคร วิธีรี ไอ ดี ควรรี ไอ ดี ตอนไหนเกม Awakening of the Ninja ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยครับผม ขอให้เล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
この勝利が里の平和につながる。